ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ญาณหยั่งรู้ของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หลวงปู่ศิลาหยั่งรู้มองเห็นวิกฤตชายแดนไทย ในยุคที่ข่าวสารไหลเร็วเหมือนกระแสไฟฟ้า มีเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้คนไทยต้องหยุดชะงัก และใคร่รู้ นั่นก็คือญาณหยั่งรู้อันน่าทึ่งของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวที่น่าอัศจรรย์นี้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าญาณหยั่งรู้คืออะไร ในทางพระพุทธศาสนา ญาณหยั่งรู้หรือที่เรียกว่าอภิญญา หมายถึงความรู้เหนือธรรมดาที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์สามารถบรรลุได้ผ่านการเจริญสมาธิอย่างลึกซึ้ง ญาณหยั่งรู้ของหลวงปู่ศิลาที่เราจะเล่าให้ฟังนี้ ดูเหมือนจะสอดคล้องกับทิพจักขุญาณหรือการมองเห็นอนาคต เรื่องราวหนึ่งเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ค่ะ เป็นวันจันทร์ที่แสนธรรมดาของเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แต่สำหรับหลวงปู่ศิลา วันนี้กลับมีความหมายพิเศษ เมื่อท่านที่ตัดสินใจทำสิ่งที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงการบริจาคธรรมดา แต่เบื้องลึกแล้วกลับเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตที่จะเกิดขึ้น ท่านได้มอบเงินบริจาคจำนวน สองล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปด ร้อยหกสิบ บาท และข้าวสารจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กระสอบให้กับกองทัพภาคที่สอง โดยมีพลโทบุญสิน ภาคกลาง แม่ทัพภาคที่สอง เป็นผู้รับมอบ ณ กองบัญชาการค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนาน คือคำพูดของหลวงปู่ศิลาในวันนั้น เงินสองล้านบาทนี้อยู่กับอาตมาไปก็คงไม่ได้ใช้ หลวงปู่ขอมอบให้ทหารทุกนาย เพื่อปกป้องประเทศ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนจะต้องเสียสละเวลาจากบ้านจากครอบครัวมาไกล เพื่อดูแลอธิปไตยอันเป็นที่รัก เงินจำนวนนี้อาจจะไม่มากหากเทียบกับการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆ แต่หลวงปู่ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนายที่ปฏิบัติภารกิจอยู่แนวชายแดน คำพูดเหล่านี้ฟังดูเหมือนการให้กำลังใจทั่วไป แต่เมื่อมองย้อนกลับไปแล้ว กลับเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในคำพูดของหลวงปู่ศิลาคือ ประโยคนี้ค่ะ หวังว่าเงินจำนวนนี้และข้าวสารจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กระสอบ จะสามารถสร้างขวัญและกำลังใจไม่มากก็น้อย ให้กับทหารผู้กล้าของเรา คำว่าทหารผู้กล้าและการเน้นย้ำถึงขวัญและกำลังใจในช่วงเวลานั้น ดูเหมือนท่านจะรู้ล่วงหน้าว่าทหารไทยกำลังจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความกล้าหาญเพียงแค่สองวันเท่านั้นค่ะ หลังจากที่หลวงปู่ศิลามอบเงินและข้าวสาร เหตุการณ์ประทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาก็เกิดขึ้น โดยมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย ที่บริเวณชายแดนช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี สาเหตุของความขัดแย้งเกิดจากการที่ทหารกัมพูชาขุดคูเรตยาว หกร้อยห้าสิบ เมตร จากต้นสัตบรรณถึงสามแยก ราว ซึ่งเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สาม เป็นครั้งที่สอง หลังจากที่เคยมีการเจรจาให้ถอนกำลังออกไปก่อนหน้านี้แล้ว สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในภาวะตึงเครียด มาอย่างต่อเนื่องด้วยการยั่วยุ ด้วยความตั้งใจของทหารกัมพูชา โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปราสาทโบราณตามแนวชายแดน ล่าสุดกองทัพภาคที่สองได้มีการพูดคุยกับทหารกัมพูชาเพื่อลดการเผชิญหน้าและป้องกันการปะทะโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกและช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาน่าทึ่ง ด้วยความแม่นยำของการเตรียมพร้อมล่วงหน้าการที่ท่านมอบเงิน และข้าวสารให้กับกองทัพภาคที่สองเพียงสองวันก่อนเกิดเหตุการณ์ปะทะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องบังเอิญ คำพูดของท่านที่ว่าเหมือนหลวงปู่ศิลารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ชายแดนหรือท่านอาจนิมิตเห็นเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาปะทะประเทศไทยแสดงให้เห็นถึงความเชื่อของผู้ที่มีต่อญาณหยั่งรู้ของท่านหลวงปู่ศิลาได้ระบุว่า เงินที่มอบให้จะนำไปใช้ในการจัดสร้างที่พัก ในทางที่มั่นของกองกำลังสุรนารีที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนจัดซื้ออุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ที่ยังขาดอยู่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย จัดหาเครื่องมือต่างๆภายในฐานปฏิบัติการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทหารการวางแผนเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าท่านมองเห็นภาพรวมของความต้องการในอนาคตอย่างชัดเจน เรื่องราว ของหลวงปู่ศิลาได้สอนให้เราเห็นว่าความสำคัญในการเตรียมพร้อมการที่ท่านมอบทรัพยากรล่วงหน้าแสดงให้เห็นถึงหลักคิดที่ว่าการป้องกันดีกว่าการแก้ไข ในยามที่สถานการณ์ยังสงบการเตรียมพร้อมจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพความเมตตาต่อผู้พิทักษ์ประเทศคำพูดของท่านที่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนจะต้องเสียสละเวลาจากบ้านจากครอบครัวมาไกลแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจและเมตตาต่อการเสียสละของทหารท่านไม่ได้บอกแค่ปัจจุบันแต่มองไปถึงอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นการวางแผนล่วงหน้าเป็นสิ่งที่ผู้นำและผู้ที่มีความรับผิดชอบควรเรียนรู้ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีและการเมืองโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาทำให้เราตระหนักว่าปัญญาและสติปัญญายังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการนำทางชีวิต การเตรียมพร้อมด้วยใจที่เมตตาและการมองการไกลสามารถช่วยลดความเสียหายได้ ความเชื่อและความศรัทธายังคงมีบทบาทสำคัญในสังคมไทย เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าของคนเหนือธรรมชาติ แต่เป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมด้วยปัญญา การเมตตาต่อผู้อื่น การมองอนาคตด้วยความรับผิดชอบ การใช้ทรัพยากรเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าเราจะเชื่อในเรื่องการหยั่งรู้มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือความตั้งใจดี ให้การกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมของหลวงปู่ศิลา การที่ท่านใช้ทรัพยากรส่วนตัว และสนับสนุนการป้องปกป้องประเทศชาติ เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับทุกคนในสังคม ในยุคโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่เพียงแค่ข้อมูลข่าวสาร เทคโนโลยี แต่เป็นปัญญา ความเมตตา และการมองการไกล เหมือนที่หลวงปู่ศิลา และได้แสดงให้เราเห็น เรื่องราวที่จัดทำขึ้นจากข้อมูลข่าวสาร มีการรายงานค่ะ และเป็นการนำเสนอมุมมองเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ได้เจตนาสร้างความเชื่อใดๆ และต้องการให้ฟัง แต่ให้ใช้วิจารณญาณในการพิจารณานะคะ มหานครจะกลายเป็นเมืองบาดาล หลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระเกจิชื่อดัง ท่านเตือนว่าจะเกิดน้ำท่วมกรุงเทพครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผู้คนจะอพยพย้ายไปอยู่เขาใหญ่กันหมด โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอหลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระเกจิที่โด่งดัง สายกรรมฐาน แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องของการมีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้า อีกทั้งสามารถทำลายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศาสนิกชนทั้งหลาย และเหล่าคนดังต่างพากันมากราบไหว้สักการะจำนวนมากค่ะ โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้มีพิธีจัดพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมี ศรีอาริยะ วาระที่สอง ซึ่งในวันนั้น หลวงปู่ศิลาได้กล่าวเตือนศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ภายในงาน หลวงปู่ศิลาเตือนให้ทุกคนระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรุงเทพจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ เป็นเมืองบาดาล โดยที่ทุกคนจะหนีภัย อพยพไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา และในปีนั้นเองที่ดินก็จะมีราคาแพงเท่าตัว ขนาดที่ว่าขายกันระหว่างหลักล้านอีกด้วย สำหรับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั้น เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปัจจุบันอายุของท่าน เจ็ดสิบเก้า ปี บรรพชาเป็นสามเณรตอนอายุ สิบห้า ปี ก่อนอุปสมบทเป็นมหานิกาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบูรพาธิราม จังหวัดร้อยเอ็ด อีกทั้งท่านมุ่งมั่นการศึกษาปริญญาจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอกและปริญญาธรรมหกประโยค และได้รับพระปริญญากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และคำทำนายนี้ยังตรงกับ พระเกจิที่ดังหลวงปู่สังวาลผู้ที่ทำนายไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว คำทำนายเตือนภัยในเหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงปู่สังวาลที่น่าสะพรึง เหตุการณ์ที่ใครๆก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น จากคำทำนาย ท่านสนทนากับหลวงพ่อสนองไว้ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศไทย หลวงปู่สังวาลแห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านบอกหลวงพ่อสนอง เจ้าอาวาสวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี ซึ่งท่านเป็นพระลูกศิษย์ ท่านเตือนเรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ หลวงปู่สังวาลพูดให้ฟังว่า สนองไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะเป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี้น้ำท่วมมาก ท่วมตึกสี่ชั้นเลยนะ สนองเตรียมน้ำมันไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพนี้ ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวันแล้ว ไฟดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ และอีกเรื่องราว ญาณหยั่งรู้ อันน่าทึ่งของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ที่มองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า โดยการที่ช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง ทหาร มีรายงานว่า เหรียญที่หลวงปู่ศิลามอบให้ทหาร ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นพหุรมาน ที่สร้างโดยกองทัพภาคที่สอง ได้รับการกล่าวขานว่าสามารถคุ้มครองทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาให้รอดพ้นจากเหตุการณ์ระเบิด โดยมีเหตุการณ์ที่ทหารนายหนึ่งรอดชีวิตจากแรงระเบิด โดยมีเหรียญรุ่นดังกล่าวอยู่ในตลับ ซึ่งสะเก็ดระเบิดทำให้ตลับพระละลายเล็กน้อย แต่เหรียญไม่ได้รับความเสียหาย ทหารได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความเชื่อในหมู่ทหารและประชาชนทั่วไป ว่าเหรียญรุ่นพหุรมานที่มีพระพุทธคุณในการคุ้มครอง ป้องกันภัยและแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณตรงนี้ด้วยนะคะวันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันโมทนาบุญร่วมกันนะคะขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ